วันนั้นได้คุยกับทางทหารผ่านศึกหลายๆท่านทั้งศึกปัจจุบันเองก็ตามทั้งศึกที่ผ่านมาหลายสิบปีเองก็ตามสิ่งหนึ่งที่ทางทหารผ่านศึกหลายๆท่าน ผมถามว่าณวันนี้อยากต้องการบอกอะไรไหมสิ่งที่ต้องการคืออะไร รู้ไหมเขาบอกว่าอะไร ผมต้องการโอกาส ผมขอแค่โอกาส โอกาสในการได้กลับมาทำงาน คือวันนี้เขาไม่สามารถกลับมาเป็นทหารที่ปกติได้ เพราะหลายคนก็คือสูญเสียไปแล้วจากการรบแต่ไม่เป็นไรแต่ฉันขอแค่ว่าฉันได้มีโอกาสมาทำงานให้กับครอบครัวได้ไม่เป็นภาระครอบครัว ไม่ต้องมีใครมาแบกมาหามาคอยฉันสามารถทำให้เกิดคุณค่าได้นะฉันขอแค่โอกาสแบบนี้ฉันวันนั้นได้ฟังก็รู้สึกแบบ มันรู้สึก เราก็รู้สึกจุกอกเหมือนกันนะนั่นเหมือนกันว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นสงครามต่างๆที่เราไม่อยากให้เกิดแล้วผลของมันวันนี้เราสามารถช่วยเหลือเราสามารถสนับสนุนในสิ่งนั้นได้แค่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่อยากให้เกิดเลยก็คือการสูญเสียเพิ่มเติมมากขึ้น แล้วก็ เราก็อยากให้มันจบให้ได้ไว นะครับอะไรที่ต้องแก้ผมคิดว่ามันก็คงจะต้องแก้กันให้ได้ไวเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือเราเห็นว่า ผู้ที่สูญเสียจริงๆเนี่ย คือทหารจริงๆที่เขาต้องออกอยู่ด้านหน้า จริงๆซึ่งเขาต้องลุยฝ่าดงกับระเบิดลุยไปถึงชายแดนข้างหน้าฉะนั้นแต่ละคน เขาก็รักชีวิต แต่เขาก็รักแผ่นดินมากๆเหมือนกัน ฉะนั้นเราก็มองว่าเราในฐานะทั้งแผ่นดินเองทั้งส่วนกลางเองก็ตามเราก็ควรจะให้ความร่วมมือกันแล้วก็จริงๆเราก็อยากเห็นมันสงบไวๆนั่นแหละครับ ครับ
ช่วยเหลือทางชายแดน ก็ไปส่วนร่วม
ก็คือจะเป็นในช่วงแรกๆที่เริ่มมีเรื่องเกี่ยวกับการสถานการณ์ตึงเครียดนะครับซึ่งตอนนั้นก็ต้องบอกว่าจริงๆด้วย สถานการณ์เนี่ยทางกองทัพก็มีอุปกรณ์ค่อนข้างครบพร้อมอยู่แล้วแล้วก็วันนั้นพอดีไปถ่ายรายการข้าวชาพาที่จังหวัด อะไรนะสุรินทร์พอดีนะครับเราก็เลยได้ทราบจากทาง คณะสมาคมแม่บ้านของทหารบก ทหารราบที่2ใช่ไหมครับก็เลยได้แวะไปเพราะวันนั้นเขาก็ได้มีการแวะนำอาหาร ของข้าวอาหารแห้งต่างๆไปก็เลยได้ไปร่วมสนับสนุนด้วยครับ
เราได้ให้กำลังใจหรือได้ทำอะไรยังไงบ้างตอนนั้น ได้เจอเจ้าหน้าที่
ก็คือได้มีการพูดคุยให้กำลังใจเพราะก็ต้องบอกว่า น้องๆทหารที่ไปอยู่ที่เขตชายแดนเนี่ยก็เป็นทหารที่ค่อนข้างเพิ่งจากบ้านมา ก็คือเอาง่ายในช่วงสถานการณ์ตึงเครียดเนี่ยเพิ่งกลับบ้านได้ไม่ถึงคืนเลยก็ต้องไปประจำการละแล้วก็ค่อนข้างเรียกว่าอะไรต้องการขวัญและกำลังใจแล้วก็อุปกรณ์บางชนิดเช่นโซลาร์เซลล์ต่างๆที่มันต้องติดตั้งด่วนที่ต้องใช้เลยณเวลานั้นแล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับบังเกอร์บางอย่างที่จำเป็นต้องใช้
กำลังใจทุกคนเป็นยังไงบ้างคะเวลาที่เราได้ไปสัมผัสไปเห็นไปเจออะไรอย่างเงี้ย
ได้ไป
คือถ้าณเวลานั้นเนี่ยวันที่ไปเนี่ยก็เหมือนเราทุกคนแหละทหารบอก ก็ตกใจเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็แบบแต่ก็คือด้วยหน้าที่นะพยายามไปด้วยความเต็มใจแล้วก็ใจสู้มากๆแล้วพอระยะมันค่อนข้างยืดยาวเนี่ยบางคนก็คิดถึงบ้านก็มีบางคนก็ห่วงบ้านก็มีบางคนก็ไม่สบายจากฝนจากแดดก็มีฉะนั้นคือก็ต้องบอกว่ากำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับในการที่เราจะให้กำลังใจรวมถึงยุทโธปกรณ์เครื่องมือต่างๆ
เราเป็นห่วงไหมตอนนี้คนไทยก็เป็นห่วงว่าสถานการณ์ ก็ยังไม่คลี่คลายไม่ดีขึ้นเลย
มันกลับมารุนแรงอีกแล้วอะไรเงี้ย
จริงๆก็ต้องบอกว่าก็เหมือนกับคนไทยทุกๆคนซึ่งเราก็ติดตามข่าวสารสถานการณ์อยู่นะครับแล้วก็เป็นห่วงใน ทุกส่วนเลยที่อยู่ด้านหน้าแล้วก็พอเราเห็น สถานการณ์ด้านหน้าจริงๆก็ต้องบอกว่า ก็มีผู้เสียสละอยู่ด้านหน้าอีกมากมายนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าณเวลานี้เองก็มีผู้ที่โดนระเบิดเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับแต่ส่วนหนึ่งที่เราทำได้ณเวลานี้เอง อย่างเช่นที่ได้ทราบมาก็คือทั้งโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเองนะครับโรงพยาบาลพระมงกุฎเองที่ดูแลทหารที่รับการบาดเจ็บอันนี้ก็สำคัญมากนะ หลายคนไม่รู้ว่าจริงๆเราดูข่าว <coughs> อย่างที่เกิดขึ้นแต่พอเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วเนี่ยทหารที่ได้รับการบาดเจ็บต้องกลับมารักษาเนี่ยเขาต้องใช้ชีวิตใช้เวลา เราอาจจะอ่านข่าวแค่วันสองวันสามวันแล้วเรารู้สึกแต่หลังจากนั้นล่ะ ฉันก็คือผู้ที่ดูแลก็คือทั้งโรงพยาบาลพระมงกุฎแล้วก็โรงพยาบาลทหารผ่านศึกแล้วก็องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเองก็ตามในวันนี้เราก็เลยมองว่าการเข้าไปได้อย่างน้อยมีส่วนร่วมนะครับหรือส่วนช่วยแล้วก็ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ขออนุญาตบอกตรงนี้เลยแล้วกันนะ ก็คือได้พบกับทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลทหารผ่านศึก เวลาทหารเจ็บป่วยหรือโดนระเบิดต่างๆค่าใช้จ่ายต้องมีตลอดทั้งดูแลในระหว่างช่วงที่เกิดทั้งดูแลช่วงหลังจากที่ออกแล้วทั้งดูแลชีวิตเขาต่อไปนั่นแหละ ทั้งสิ่งที่สามารถสร้าง รายได้เพื่อช่วยเหลือกับทหารต่างๆได้ก็คือรายได้จากการรักษาที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ซึ่งโรงพยาบาลทหารผ่านศึกบอกว่า อยากฝากคุณอั้มช่วยบอกหน่อยว่าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนี้ รับรักษาคนทั่วไปด้วยนะ
ไม่ใช่แค่ทหาร
แล้วใช่ไม่ใช่แค่ทหารนะ เพราะถ้าเกิดว่ามีคนไข้ไปรับการรักษาเนี่ยก็จะเกิดรายได้จากการรักษาเพราะสำคัญคือที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกเองเนี่ยมีคุณหมอ ที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านมากมายข้อแรกคนไข้ที่ไม่ได้เยอะมากคือ1คุณไม่ต้องไปนั่งรอเป็นวันๆ2วันเดียวที่คุณไปคุณสามารถพบเจอคุณหมอได้หลากหลายคน3คุณได้รับการรักษา4เป็นการสนับสนุนการรักษาทหารผ่านศึกที่เราเห็นในข่าวไปโดยตรงฉะนั้นณเวลานี้สิ่งที่เราทำได้ในฐานะประชาชนที่เราอยู่ด้านหลังเนี่ยเราสามารถร่วมกันทำตรงนี้ได้ครับ
อาชีรู้สึกไงบ้างที่ตอนล่าสุดคือแบบมีการยิงกันอีกแล้ว
เราก็รู้สึกก็เสียใจนะครับอย่างที่ได้ทราบข่าวกันก็ต้องบอกว่าก็ติดตามและผมเชื่อว่าหลายคนก็มีหลากหลายความคิดเห็นแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่อยากให้เกิดเลยก็คือการสูญเสียเพิ่มเติมมากขึ้น แล้วก็เราก็อยากให้มันจบให้ได้ไวนะครับอะไรที่ต้องแก้ผมคิดว่ามันก็คงจะต้องแก้กันให้ได้ไวเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือ เราเห็นว่า ผู้ที่สูญเสียจริงๆเนี่ย คือทหารจริงๆที่เขาต้องออกอยู่ด้านหน้า จริงๆที่เขาต้องลุยฝ่าดงกับระเบิดลุยไปถึงชายแดนข้างหน้าเพราะฉะนั้นแต่ละคน เขาก็รักชีวิตแต่เขาก็รักแผ่นดินมากๆเหมือนกัน
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็มองว่าเราในฐานะทั้งแผ่นดินเองทั้งส่วนกลางเองก็ตามเนี่ยเราก็ควรจะให้ความร่วมมือกันแล้วก็จริงๆเราก็อยากเห็นมันสงบไวๆนั่นแหละครับ
เพราะอย่างเนี้ยแบบอย่างเจ้าที่กลุ่มเหมือนเจ้าที่ที่จากอ้ามมาตอนในสงครามเนาะเราแสดงว่าเขาก็มองว่าเราเป็นกระบอกเสียงให้กับทั้งทางฝ่ายทหารทางฝ่ายอันนี้ได้เราเต็มใจที่จะทำหน้าที่นี้
ครับ ใช่ครับเต็มใจเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอเราได้ไปเจอว่าวันนี้รบกันรบกันเสร็จปุ๊บมีคนบาดเจ็บ เราไม่อยากให้คนบาดเจ็บ
ค่ะ
เราแค่ไม่อยากเลยเราได้ลงมือทำแล้วล่ะ
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่ลงมือทำคือการรักษาใช่ไหมการรักษาจากโรงพยาบาลซึ่งเราก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นโรงพยาบาลต้องการอะไร
อืม
โรงพยาบาลต้องการคนไข้ผู้ป่วยธรรมดานี่แหละเข้าไปรักษากันไม่ต้องทำอะไรมากเลยแค่บอกว่าโรงพยาบาลสามารถรักษาผู้ป่วยอื่นๆได้นะ
ค่ะ อืม
เมื่อมีการรักษาผู้ป่วยอื่นได้ก็สามารถไปสนับสนุนค่าใช้จ่ายค่ายาต่างๆให้กับทหารที่ผ่านศึกมาได้
อืม
และสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็อยากจะฝากบอก <coughs> ทุกๆคนเพราะว่าวันที่เราเห็นทหารสูญเสียทุกคนไม่อยากให้เกิดสงคราม
ค่ะ
แต่พอเมื่อเกิดแล้วอ่ะ เราได้ มีส่วนร่วมในการที่เราไม่อยากให้เกิดมาแค่ไหน วันนั้นได้คุยกับทางทหารผ่านศึกหลายๆท่านทั้งศึกปัจจุบันเองก็ตามทั้งศึกที่ผ่านมาหลายสิบปีเองก็ตามสิ่งหนึ่งที่ทางทหารผ่านศึกหลายๆท่าน ผมถามว่าณวันนี้อยากต้องการบอกอะไรไหม
อืม
สิ่งที่ต้องการคืออะไร รู้ไหมเขาบอกว่า ผมต้องการโอกาส ผมขอแค่โอกาส
อืม
โอกาสในการได้กลับมาทำงาน คือวันนี้เขาไม่สามารถกลับมาเป็นทหารที่ปกติได้
เพราะร่างกาย
เพราะหลายคนก็คือสูญเสียไปแล้วจากการรบแต่ไม่เป็นไรแต่ฉันขอแค่ว่าฉันได้มีโอกาสมาทำงานให้กับครอบครัวได้ไม่เป็นภาระครอบครัวไม่ต้องมีใครมาแบกมาหามาคอยฉันสามารถทำให้เกิดคุณค่าได้นะฉันขอแค่โอกาสแบบนี้จนวันนั้นได้ฟังก็รู้สึกแบบ
ค่ะ
มันรู้สึก เราก็รู้สึกจุกอกเหมือนกันนะแน่นเหมือนกันว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นสงครามต่างๆที่เราไม่อยากให้เกิดแล้วผลของมันวันนี้เราสามารถช่วยเหลือเราสามารถสนับสนุนในสิ่งนั้นได้แค่ไหน
อืม
ก็เลยคิดว่าในสิ่งที่วันนี้ได้พูดเนี่ยก็คิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์ทั้งตั้งแต่ต้นทางเองก็ตามต้นตอของสงครามเองก็ตามของการรบเองก็ตามคืออะไรจะแบบระหว่างกลางหรือหลังจากนั้นเราทำอะไรได้บ้าง
เรียกว่าอยากให้สังคมให้โอกาสตรงนี้
เข้าใจให้โอกาสหันมามอง
ใช่ก็คือ
พวกเขา
ก็อย่างที่บอกว่าทุกวันนี้นอกจากสงครามข้างนอกแล้วอะสงครามข้างในเราก็เยอะ สงครามสื่ออะไรกันที่แบบต่างฝ่ายต่างเห็นซึ่ง บางความคิดเห็นมันก็มีประโยชน์ แต่เราก็ต้องดูก่อนว่าอะไรที่มันเป็นประโยชน์มันเริ่มจากตัวเราก่อน เราก็อย่าก่อศึกสงครามในใจเรา <coughs> อย่างแรกคือเราไม่อยากให้เกิดศึกข้างนอกศึกในใจเราอะจัดการหรือยัง เรารบกับตัวเองเสร็จหรือยังเราจัดการข้าศึกในใจเราได้ไหม ถ้าเกิดเราลบตรงนี้ได้ผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่เราเกิดขึ้นก็คือว่า เราจะเห็นได้ไหมศึกในครั้งเนี้ย มันจะอยู่บนโซเชียลเยอะมาก การปะทะกันระหว่างสื่อเขาสื่อเราสื่อภายในบ้าน อย่างนี้ก็ต้องให้โจทย์กันบ้านตัวเองว่าแล้วเราจะเป็นส่วนหนึ่ง ในการปั่นศึกสงครามนั้นหรือเปล่า หรือเราจะทำสิ่งที่จับต้องได้ จับต้องได้คืออะไรล่ะก็วันนี้ทหารเจ็บ <coughs> ทหารไม่สบายทหารต้องการการสนับสนุนยารักษาทำได้ไหมครับ
อืม
ก็เป็นแบบว่าอยากจะประสาน หน่วยงานต่างๆด้วย
ก็คือจริงๆเรา
อยากลงไปรายละเอียดตรงนั้นเผื่อแบบเป็นสื่อกลางให้ในการ
จริงๆวันนี้ที่ทำอยู่เราทางผมเองแล้วก็ทีมงานเนี่ยเราก็ได้ทำกันอยู่แบบ ในสิ่งที่เราทำได้ทำกันตลอดเวลาใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นการรับทราบข้อมูลในสิ่งใดก็ตามที่กองทัพเองถ้าหาก สิ่งใดๆที่เราในฐานะ ประชาชนทั่วไปสามารถสนับสนุนได้ซึ่งเราก็ต้องเชื่อว่า จริงๆทางกองทัพก็มีอุปกรณ์มากมายอยู่แล้วแต่อะไรที่เราในฐานะคนบันเทิงสื่อสารได้หนึ่งเราพูดได้ใช่ไหม เราสื่อสารได้เราเลือกจะสื่อสารอะไรที่เป็นประโยชน์ เราเลือกจะสื่อสารอะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์ อันนี้เราเลือกได้เราทำได้สองในการลงแรงเราสามารถทำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับสุขภาพเอาที่ทหารเจ็บทหารป่วยเราทำอะไรได้บ้าง
แล้วก็ support เต็มที่
ใช่ครับ
อีกเรื่องตอนนี้แบบผันตัวมาเป็นผู้จัดซีรีส์วาย
ครับ เอาซีรีส์วาย
มันเดินทางไปยังไงบ้างพี่เพราะว่าตอนนี้วงการซีรีส์วายมันเข้มข้นมาก
ก็ ผู้จัดจริงๆก็เริ่มมาตั้งแต่แรกๆแล้วเพียงแต่ว่าก็อาจจะเลือกเรื่องที่ชอบหรือเรื่องที่ อย่างเช่นตอนนี้เอาเรื่องของวายนะจริงๆก็ต้องเริ่มมาจากน้องชายกับน้องสาว เขาชอบเรื่องหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับซีรีส์ไม่ใช่สินิยายที่เกี่ยวกับเรื่องของโรคสมอง แล้วก็มีแฟนคนติดตามก็เลยเริ่มจากน้องสาวว่าถ้างั้นเราลองทำเรื่องนี้กันดูครับก็เป็นการชิมลางลองทำในสิ่งที่มันเป็นเราเช่นโอเคคนชื่นชอบความเป็นวายแล้วก็ลองมาศึกษาแล้วความเป็นวายที่เราศึกษารวมถึงในละครเนี่ยมันก็เกี่ยวกับเรื่องของประโยชน์ของเรื่องสมองซึ่งคนเป็นเยอะมากๆเป็นภัยเงียบที่เราไม่เคยรู้ประมาณนี้
ก็คืออยากแฝงความรู้ไปด้วยในซีรีส์ใช่ไหมความตั้งใจของพี่
ใช่ครับ ซึ่งคนที่เป็นผู้เขียนนิยายเรื่องนี้ก็เป็นคุณหมอที่เกี่ยวกับเรื่องสมอง ซึ่งก็เจอคนไข้สมองมามากมายบางทีเราคิดว่าเราปกติเราไม่ปกตินะ เราเพ้อเจ้อเราแบบคิดนู่นคิดนี่
เออ
มันมาจากการเราสร้างภาพ
มองอย่ามองทางพี่มองทางนี้เอามองทางนี้
ยกตัวอย่างทุกวันนี้เราสร้างภาพเสมือนจริงอยู่ตลอด
ว่า
ใช่
ว่าเราสวย
<coughs> ในฐานะการแสดงมันจะเป็นอย่างนี้ ตอนเราเรียนการแสดงใช่ไหม แล้วก็บอกว่าให้เล่นเป็นคนบ้า คนบ้าไม่เคยคิดว่าตัวเองบ้านะ เขาเชื่อมากๆว่าเขาเป็นสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นคือหมายความว่าบางทีเราอะสมองเราถูกสั่งให้เชื่อมากจนเกินพอดี
อืม
จนเกิดภาพต่างๆ นานาจินตนาการจะโลกสองใบเองก็ตาม เราเชื่อแล้วเราสร้างสิ่งหลอกมาแบบนั้น
อืม
ซึ่งปัญหาของสมองมันก็เลยเป็นมากมายในทุกวันนี้ฉะนั้นในซีรีส์ใครในกระจกเองเราก็มองว่าอย่างน้อย สายกระแสซีรีส์วาย ก็เป็นที่นิยมแต่พอเราได้เห็นน้องๆเขาเล่นอ่ะ มันก็รู้สึกมันก็แปลกใหม่สำหรับเรา ได้ดูน้องเขา casting กัน มันก็มันเป็นอะไรที่มันน่าสนใจประมาณนี้ครับ
อืม
จริง ๆ ก็นานๆทำทีแหละครับ ก็นานๆทำทีก็แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้จะโฟกัสกับการทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพกับซีรีส์ ด้วยความที่เราเป็นคนบันเทิงอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ยังรักในคอนเทนต์ <coughs> รักในซีรีส์อยู่ ถ้าเราเจอเรื่องใดที่คิดว่าเฮ้ยมันเป็นเราจริง ๆ ในอนาคตก็อาจจะมีเพิ่มก็ได้
มันติดใจไหมร่วมงานกับซีรีส์วงซีรีส์วายมันวันพอมันเปลี่ยนแนวแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ยุคนี้มันจะเป็นยุคซีรีส์อ่ะพี่
มันก็จะเรียกว่ามันก็ค่อนข้างแปลกใหม่มันแล้วก็มันมีมุมมองอีกหลากหลาย ที่เราไม่เคยเห็นใช่ไหมอย่างเช่นมุมมองที่น้องๆเขาถ่ายทอดกัน มุมมองของเคมีระหว่าง คู่ที่เขาส่งต่อกันพวกเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบเราไม่เคย เจอแบบนี้อะไรประมาณนี้ครับ
อย่างเราทำเองต้องนั่งดูทุกเรื่องไหมว่าแต่ละเรื่องเป็นยังไง
ก็ดูครับก็ดูทั้งซีรีส์อื่นที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วเป็นอย่างไร แล้วโดยเฉพาะในวันที่เราต้องดูเด็กน้องๆ cast ก็ต้องบอกว่าวันนั้นก็เป็นวันแรกที่แบบได้เห็นการสื่อสารการแสดงของน้องๆในกลุ่มซีรีส์วาย
นี่เราจะได้เห็นอ้ำลงมาแสดงกับ
คงไม่มีคู่มั้งครับคู่ซีรีส์วายพี่
เออจริงเราอยากนะแบบว่าหลายคนแบบรุ่นใหญ่ก็ผันตัวมาเยอะนะ
คงต้องเลือก
เออ
หลายคนอยู่
หลายคนก็เล่นแล้วนะ
อาจจะไม่ไหวครับ <laughs> อาจจะไม่ไหวถ้าจะมีอาจจะเป็นซีรีส์วายคู่คุณมดดำอะไรเงี้ย
อ๋อ
เป็นซีรีส์วายในตำนานอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งก็ได้นะ
ก็เป็นเคมีที่
อันนี้คือประกาศ
เป็นเคมี
ลงตัว
เลย
ก็โอเคอยู่
เป็นเคมี
ก็ประกาศเลยขอเชิญคุณมดดำนะครับเพราะว่า
เออ
เรามองเคมี
จริงๆต้องบอกว่าเราเป็นรุ่นแรกๆเลยนะสมัยแบบเด็กๆที่จำได้นักข่าวปุดนี่แหละ
อ่า
เราเจอกันมานี่แหละโอ้
แล้ว
ชีวิต 90
ข่าวพี่มาตั้งแต่เด็ก
แล้วก็ตบจู
ใช่90เป็นเกย์บ้างล่ะปากแดงบ้างล่ะมันก็คือยุคนั้นที่แบบผู้ชายจะดูสำอางถูกป่ะ
เออ
ยุคนั้นก็คือมองเป็นเรื่องแบบเฮ้ยไม่ได้เลย ทุกคนกลายเป็นเรื่องแบบข่าวลือต่างๆ แต่ในวันนี้กระแสมันก็เปลี่ยน ผู้ชายในการแต่งตัวในการแสดงก็เปลี่ยนไป
อ่า
การเป็นผู้ชายสำอางหรือแบบอาจจะมีความหน้าขาวปากแดงเป็นเรื่องปกติอะไรประมาณนี้
ถ้ามีคนติดต่อมาให้เล่นวาย
ก็คงต้องคิดเยอะนิดนึงอ่ะ
เราจะดูเรื่องบทหรือว่าดูเรื่องอะไรคะถ้าเกิดจะรับซีรีส์วายสักเรื่อง
ก็ดูหลายอย่างเลยครับดูทั้งเรื่องบทดูเรื่องความเหมาะสมว่าเราเหมาะสมไหมคือจริงๆไม่ใช่ว่าแบบเอ๊ะซีรีส์วายเขาดังเราอยากจะต้องไปลงเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องมองว่าคือซีรีส์วายก็คือซีรีส์วายของเขาใช่ไหมครับเราเองจะไปมีส่วนร่วมมันต้องส่งเสริมซีรีส์นั้นได้มันต้องเป็นส่วนที่แบบมันพัฒนาสิ่งนั้นได้ไม่ใช่ว่าฉันอยากไปเพราะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เห็นแซวพูดถึงมดดำ
ครับ
นี่ถ้ามีคนติดต่อมาให้เล่นด้วยกัน โอเคไหม
โอ้ถ้าติดต่อมารับรองกองไม่ได้ถ่าย <laughs> มดดำจะงอแงตีตายมาก ไม่คือแซวกันเล่นๆว่าแบบด้วยความที่อาจจะ โตกันมาในรุ่นแบบข่าวลืออ่ะอ้ำมดดำสมัยแบบยุค90อ่ะก็ต้องมีใช่ไหมเออ
อ่า
ก็เปรียบเหมือนวายรุ่นแรกๆนะ
แล้วเรามองเคมีเราเป็นไงบ้างมดดำกับอ้ำ ถ้าเกิดมองเคมีคู่เราเป็นไงบ้างอนาคต
อนาคตอนาคต
เคมีพังครับ เคมีคงพังได้ ครับ
โอเค
ครับขอบคุณครับ
ได้พิเศษกันนะ
มดดำจามแล้ว
อืม
พูดถึง
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ